สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับสวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับ น้องจัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ กับปลดหนี้ ชนะจนรวยล้านล้านล้านนะครับนะวันนี้ก็เป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ผู้อุปถัมภ์นะครับวัดพระธาตุพนมแม่ตานะครับนะเขียนยันอักขระและตั้งชื่อรุ่นให้นะครับวันนี้ครับนะบอกเลยว่านะครับนะหลวงปู่มหาศิลานี่ฮะหลวงปู่นะครับนะและก็ที่สำคัญครับนะประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประธานในวิธีคือแม่ทัพภาคที่สองพลโทวิรยุทธ์นะครับลักษิณนะครับและก็รุ่นนี้ที่สำคัญนะครับนี่ฮะมีทีมงานนะครับนับป๋องสุพรรณการันตีครับ พี เอส จี เอ ครับนะการันตีพระแท้นะครับมา มากำกับให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับพระผงอยากให้พี่ได้ติดตามกันนะครับวันนี้นะครับพระผงนะครับมาแบ่งปันให้พี่เพียงแค่องค์ละสองร้อยบาทนะครับองค์ละสองร้อยบาทย้ำนะครับนะครับแนะนำให้เป็นคู่พี่ถ้าพี่รับคู่นะครับถ้าพี่รับคู่ผมแบ่งปันให้ที่คู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับให้พี่คู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นตกอ่าตกอยู่ที่ลุ้นหนึ่งร้อยยี่สิบกว่านิดๆนะครับนะอ่านี่ฮะวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับยกคู่คู่ละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมไม่มีสติ๊กเกอร์นะพี่นะเดี๋ยวผมจะเขียนเลขนะครับแกะแล้วจะเขียนเลขหนึ่งถึงร้อยให้พี่นะครับได้รับชมกันนะครับว่าชอบถูกใจรายการไหนบ้างนะครับรับสิบลุ้นผมแถมให้สองครับนะเดี๋ยวนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับลุ้นยี่สิบรายการพี่ชายยังไงก็คุ้มครับนะฮะยังไงก็ท่วมพี่นะครับนะลุ้นยี่สิบรายการนะครับรุ่นนี้จะมีสองพิมพ์นะพี่นะลุ้นตะกรุดทองคำตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงตะกรุดฝาบาทและก็หลังเหรียญครับนี่หลังเหรียญนะครับเรามาลุ้นกันพี่ชายนะครับ นะฮะหลวงปู่ทวดนะครับนะดูดีนะนะครับแต่ผมว่ารุ่นนี้นะครับ จะออกไปทางนะฮะหลวงปู่ศิลาซะมากนะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แกะนิดนึงนะครับ นะครับนะถ้าเรียนแล้วก็เหมือน องค์ละร้อยยี่สิบนิดๆนะฮะไม่อยากเปิดแพงพี่นะครับไม่อยากเปิดแพงนะครับ นะครับแนะนำไปซื้อเป็นครู่ครับนะเพราะค่าจะส่งก็หกสิบแล้วพี่ถ้าผมนะฮะถ้าถ้าปลายทางอะพี่นะน้องจะโดนบวกค่าอ่าเปอร์เซ็นต์ในการจัดเก็บปลายทางด้วยนะพี่นะ อันนี้เลยแจ้งให้ทราบนะครับนะ แป๊บนึงออกไม่ได้แบบนึงนะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นะครับ ปิดฝานิดนึงครับนะกล่องสวยมากพี่ทำมารุ่นนี้ นะครับ นี่นะฮะ หนึ่งร้อยองค์ครับวันนี้นะครับให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ นะครับใครได้ตะกรุดทองคำนะขอให้พี่ๆโชคดีฮะอ่าขอให้พี่ๆโชคดีนะครับนี่ นี่ครับโอ้โห ดูใบรายการครับพี่ นี่ฮะ ใบรายการพี่เด็ดๆครับ โอ้หลายรายการนะฮะนี่ฮะมีให้พี่ลุ้นแบบคุ้มๆเลย นะครับนะลุ้นหลังเหรียญลุ้นหลังเหรียญพระธาตุพนมนะฮะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนพี่นะแต่พี่ท่านใดยังไม่เห็นรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับนะฮะว่าสวยขนาดไหนครับนี่ นี่ฮะ อ่าพี่ดูเหรียญฮะ พี่ดูเหรียญครับนี่ครับโอ้โห นะครับพี่ดูผิวแต่ละองค์นะครับ นี่ฮะ สวยครับนะฮะรุ่นนี้พี่ๆลองมองกันดีนะฮะว่าเหมือนหลวงปู่ไหมฮะเหมือนหลวงปู่ศิลาไหมครับนะลองมองกันดีนะ นะครับรุ่นนี้แฝงที่สวยเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เทนะครับเพื่อคลุกเคล้านะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียน ทำตารางให้อีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งถึงร้อยนะครับเดี๋ยวให้พี่เลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนนะครับนะไว้เนี่ยถ้าพี่ชอบถูกใจตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้หนึ่งถึงร้อยนะพี่นะอย่างนี้นะนะครับติ๊กเกอร์หมดพอดีพี่นะครับติ๊กเกอร์หมดพอดีนะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ นะครับ นะครับถูกใจองค์ไหนนะปิดเข้ามาได้พี่ชายนะครับ นะสำหรับ อี พี กลางวันนี้นะครับ ถูกใจปิดเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับคู่ละสามร้อยบาทนะครับน้องเขียนไว้ให้ นะครับเดี๋ยวน้องเขียนไว้ให้เลยนะครับ นะครับโทรไปได้เลยนะพี่นะโทรไปได้เลยนะครับนะเบอร์นะครับผมน้องขึ้นไว้ให้แล้วนะนี่ฮะ น้องขึ้นไว้ให้แล้วนะครับถูกใจองค์ไหนปิดเข้ามาได้เลยนะครับจำนวนจำกัดนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับนะ ซื้อสิบแถมให้สองครับซื้อสิบแถมให้สองฮะสิบก็คือนะฮะซื้อสิบแถมให้สองนะครับ นี่ฮะ นะครับรีบจับจองกันเลย นะครับ นี่ครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขียนไว้ให้นะครับน้องเขียนไว้ให้เลยนะครับจับคะและเขียนไว้ให้นะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็กลางวันนี้ก็จะมีประมาณนี้พี่ชายนะครับเดี๋ยวให้พี่ชายได้ลองเลือกกันนะฮะเดี๋ยวน้องทำตารางไว้ให้นะครับเนี่ยขึ้นตารางไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งถึงร้อยนะครับนะนะฮะว่านะฮะพี่ชายลองเลือกดูว่าถูกใจเลขไหนองค์ไหนก็น้องก็หยิบนะฮะ เนี่ยหยิบเขาเลยนะครับพวกเขาเลยครับนะขอให้พี่โชคดีครับมีตะกรุดทองคำมีตะกรุดเงินนะครับให้โชคดีพี่นะลุ้นยี่สิบรายการพี่ยังไงก็ท่วมฮะยังไงก็ท่วมนะครับน้องเขียนเลขโค้ดไว้ให้ข้างหลังกล่องนะครับนะไปแกะซีลได้เลยนะครับซีลเดิมจากวัดการันตีพระแท้แน่นอนครับนะจากเพจแบ่งปันพระเครื่องของเรานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะจากวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยที่ติดตามแล้วกันนะครับวันนี้จัดให้พี่ๆแน่นอนนะครับวันนี้เอาไปลุ้นกันได้เลยลุ้นกันให้สนุกนะครับ ขอให้โชคดีได้รายการดีๆได้รายการสวยๆนะครับนะเดี๋ยวนี้ขอปิดท้ายคลิปด้วยแค่นี้นะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะครับเขียนเลขโค้ดให้ก่อนนะครับนะเลขโค้ดให้ให้พี่เลือกกันนะครับนะนี่ฮะตารางผมขึ้นไว้เลยนะครับนี่ลองเลือกกันดูนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ